กราบสวัสดีคนดูด้วยนะจ๊ะคลิปนี้ก็มาเจอกันอีกแล้วในเกม Super Art นะ ผมก็จะมาเล่นโหมดใหม่ยิ่งมานานแล้วแหละก็ไม่รู้มันเล่นยังไงก็เล่นไม่ค่อยจะเป็นนะ ก็จะมาลองเล่นใหม่นะจ๊ะบ๊ายบายไปแล้วไม่ใช่ ไป เลิกบทบาทไม่ได้ด้วยนะไม่รู้ว่ามันคืออะไรเล่นยังไงอะ จำได้ว่าเคยเข้าไปเล่นแล้วมั้งเล่นไม่เป็น มันเล่นยังไงไม่รู้เล่นไม่เป็น ไปช้าจังวะ เดี๋ยวขอเปลี่ยนเป็นไอเตี้ยก่อนดิ นี่ไงไอเตี้ย <laughs> สีเหลือง เอาเริ่มยังไม่ได้ครับขอแต่งตัวแป๊บนึง ชุดก็เป็น ชุดไหนนะไม่ทำให้เรางงอ่ะชุดสีแดงเนี่ยมันทำให้เรางง ชุดสีแดงนะมันอาจจะงงเฮ้ยสีแดงสีเขียวสีอะไรวะ มีอินเดียมาด้วยอินเดีย เลือกบทบาท sniper แล้วกันนะจ๊ะ <laughs> sniper สองตัวเลยเหรอ ไอเดเวนย้อนคนเดียว เจ้าแห่งเวลา อ๋อเราเป็นสีเหลือง แล้วเราก็ฆ่าคนใช่ไหม ไล่ฆ่าคนใช่ไหม ให้ทำอะไรวะงงนะเนี่ย ซูม เอาไม่มีใครเลยเอาเสียฟรีอ่ะ เอามุดท่อก็ไม่ได้ เอาเฮ้ยอะไรเนี่ย มารัวๆคืออะไรอ่ะ กูเล่นไม่เป็น แอบแล้วกันไม่รู้ว่าเล่นยังไงอ่ะ เอากดอันนี้ก็ไม่ได้กดอันนั้นก็ไม่ได้ เอาเพื่อนกูตุยไปแล้วตัวหนึ่ง เฮ้ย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 อย่านะเว้ยเฮ้ย คุยตายไปดิ เฮ้ย หนีหนีหนี ตอนนี้ก็อยู่ในเขตปลอดภัยนะรอเวลา sniper ดีกว่า8 วิแล้วผู้รอดชีวิตเหลือ6เอ้ยต่อหน้าต่อตาเลยเฮ้ย นี่สีเหลืองปะเนี่ย เอาโจมตีไม่ได้ เหลือสี่เหลือสี่ เอฟครับเอฟเราคือ sniper เอฟเอฟเอฟ อย่านะอย่านะ ตายเลย อ้าว คุณได้ดับที่สองอ้าวเขียวชนะ เฮ้ย โอ้พอเริ่มเข้าใจแล้ว ถ้ากดป้องกันเมื่อกี้แล้วก็รอดนะ
ต่อไปแล้ว
เมื่อกี้มันลุกเดินแล้วเมื่อกี้ อ่ะอีกรอบแล้วกันไปเอามาเร็วๆ สองตัวสองตัวนาวหนึ่งตัว มาแล้วได้เล่นแล้ว หมวดอะไรไม่รู้เล่นมั่วๆไป เล่นไปเดี๋ยวก็เข้าใจเองอ่ะ ขอเป็น sniper เหมือนเดิม มันมี skill อะไรดีๆบ้างวะเนี่ย skill ระเบิดอะไรนะลองใช้มั่วๆดูดิเผื่อมันจะเหมาะกันไง เดี๋ยวไปจ้าขอแอบอยู่แถวนี้นะ ไม่ไปไหนนะ ตายแล้วตัวนึง สวย เฮ้ยอย่า ไอ้เวียเอ้ย ตายเลยชิบหายเอ้ย skill หาอะไรของมันวะน่ะ นี่ไงเพื่อนตรงนี้ อ๋อหอตายเลย แล้วเพื่อนอีกตัวหนึ่งไปอยู่อะไรโน่นแล้ว อ๋อเพื่อนกูคนนี้เฮ้ยตึงนี่หว่า เฮ้ยมันตึงนี่หว่าเฮ้ยคนนี้มันตึงว่ะ ยังไม่ได้ใช้สไนแบบคุ้มเลยโอ้อะไรวะ ขอใช้คุ้มๆได้เปล่าครับยังไงยังไง เฮ้ยเอ้ยสวย เอ้ยว่าไงเพื่อนกูตึงไงน้องเฮ้ยวงมาแล้วเฮ้ย เอา วิ่งอ้อมครับ มาไงว่ายังไงก็คู่นี้ว่ายังไงครับ เพื่อนกูวิ่งอ้อมมาครับไอ้เหลืองอยู่ไหนครับไอ้เหลืองวิ่งเข้าไปร่วมพวกหรือเปล่าครับอยู่ไหนไม่รู้ไอ้เหลืองเห็นวิญญาณอยู่ตัวหนึ่งครับเอบอยู่ตรงนี้นี่เองครับ ว่ายังไงครับว่ายังไงครับว่ายังไงครับ ลีลาดีก็แตกไปเลยไอ้เหลืองครับ ตายครับ สีตัวนี้ไม่ธรรมดาจริงๆครับตึงน่าดูเลย ดูเหมือนเขาจะเซียนนะครับเนี่ย คนแถวนี้ไม่มีเลยครับ ไหนอยู่ตรงไหนอยู่ไหนอยู่ตรงไหนอีก อยู่ข้างในนี้แน่ๆเลยว่า อ๋อไหนวะคน อ๋ออยู่นี่อยู่นี่อยู่นี่ สองตัวเลย นี่นี่นี่เพื่อนเรามาอยู่ฝั่งนี้ นี่เพื่อนเราอยู่ฝั่งนี้ เพื่อนวิ่งไปเมื่อกี้เองเพื่อน นี่นี่เพื่อนจะบวกกันนะครับคู่นี้จะบวกกันแล้วป้าบเรียบร้อย กด skill ทันครับ เรียบร้อยครับแตกไปอีกหนึ่งเหลืออีกหนึ่งเหลืออีก โอ้โหแตกแล้วเพื่อนกูรู้เรื่องเลย จบเลยคุณได้อันดับที่สองสวดแขวอันดับสองหาเลยนักหนาวะเนี่ย โอเคคลิปนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วกันนะคนดู คลิปแบบไม่ยาวยาวมากมันจะน่าเบื่อเอานะ ยังงงๆอยู่เล่นไม่ค่อยจะเป็นนะ เดี๋ยวเอาไว้กาหน้าเดี๋ยวจะลองเล่นแบบบ่อยๆหน่อยนะบ๊ายบายจ้า